ชายคนหนึ่งขึ้นเขาไปล่าสัตว์ในตอนกลางคืน เขาบังเอิญพบหินประหลาดสีฟ้าทั้งก้อนในที่โล่ง ชายคนนั้นจึงค่อยๆเก็บขึ้นมาดูอย่างระมัดระวัง เขาเป่ามันดูแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ จากนั้นชายคนนั้นก็นำหินก้อนนั้นไปที่ร้านขายเนื้อ เขาต้องการใช้มันแลกกับเนื้อสดชั้นดีจากเจ้าของร้าน เจ้าของร้านรับหินสีฟ้าที่ชายคนนั้นยื่นให้มาอย่างระมัดระวัง พร้อมกับพิจารณาดูอย่างละเอียด คิดว่าเป็นของที่ผู้ชายคนนั้นขโมยมา แต่เมื่อเขาได้ยินว่าผู้ชายคนนั้นเก็บหินประหลาดนี้ได้บนสันเขา สีหน้าของเจ้าของร้านก็เปลี่ยนไปในทันที เอากลับไป นี่เป็นของของพระราชา อย่าบอกใครว่ามันอยู่ที่เธอ เธอจะนำอันตรายมาสู่หมู่บ้านทั้งหมด ออกไปจากที่นี่เร็วๆ ฉันไม่ต้องการของก่อเรื่องแบบนี้ ออกไป หลังจากที่ถูกเจ้านายไล่ออกจากร้านขายเนื้อ ชายคนนั้นก็รีบแอบนำหินประหลาดกลับบ้าน เขาค่อยๆหยิบหินประหลาดออกมาจากกระเป๋าเป้ แล้ววางมันลงบนพื้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงเอื้อมมือไปสัมผัสหินลึกลับก้อนนี้ และพบว่าพื้นผิวของมันเรียบมาก จากนั้นก็เคาะมันด้วยมือและพบว่ามันกลวง ชายคนนั้นจึงรู้ทันทีว่าหินประหลาดก้อนนี้ไม่ธรรมดา แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ พอตกกลางคืน หินประหลาดลึกลับก้อนนั้นกลับเคลื่อนไหวได้ ดูเหมือนมีบางอย่างกำลังดิ้นรนอยู่ข้างในเตรียมที่จะออกมาจากเปลือก เมื่อได้ยินเสียงชายคนนั้นก็จ้องมองหินประหลาดตรงหน้าด้วยความสงสัย แต่ในวินาทีต่อมา ลูกมังกรตัวน้อยสีฟ้าทั้งตัวฟักออกมาจากไข่แล้ว ชายคนนั้นจึงเพิ่งเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ก้อนหิน แต่มันคือไข่มังกร ไม่ใช่หิน มันคือไข่ ลูกมังกรที่เพิ่งฟักออกมายังอ่อนแออยู่ ทำได้เพียงแค่เดินต่อแต่ไปทางชายคนนั้น มองดูลูกมังกรที่กำลังหัดเดินอยู่ตรงหน้า ชายคนนั้นยิ้มแก้มปริด้วยความดีใจราวกับได้สมบัติล้ำค่า หารู้ไม่ว่ามันจะนำพาหายนะมาสู่เขา ด้วยความอยากรู้อยากเห็นชายคนนั้นอดใจไม่ไหวที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสลูกมังกรแรกเกิด ทันใดนั้นในขณะที่เขาสัมผัสมันแสงสีขาวก็วาบขึ้น เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่า ลูกมังกรนอนอยู่ในอ้อมแขนของเขาอย่างเรียบร้อย จ้องมองเขาด้วยดวงตากลมโต ขณะที่ชายคนนั้นจ้องมองมันด้วยความสับสน อยู่ๆผมก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ฝ่ามือ ชายคนนั้นกางฝ่ามือออกดู ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่บนฝ่ามือมีสัญลักษณ์ลึกลับปรากฏขึ้นมา แต่เขายังไม่ทันได้คิดอะไรมาก เสียงเรียกของลุงก็ดังขัดจังหวะขึ้นมาเสียก่อน เมื่อเห็นลูกมังกรร้องเสียงดัง ชายหนุ่มรีบนำนมมาให้มัน เทใส่ถุงผ้าแล้วส่งให้ ส่งสัญญาณให้มันดื่ม ลูกมังกรตัวน้อยน่ารักทำท่าทางงงๆแล้ว ก็ดมกลิ่นไปเรื่อยๆ แต่วินาทีต่อมา นมหกเลอะเทอะไปหมด ลูกมังกรก้มลงดมๆแต่ก็ไม่สนใจ ในขณะที่ชายคนนั้นยังไม่รู้จะทำอย่างไร ทันใดนั้นก็มีเสียงใสๆดังมาจากข้างๆ ลูกมังกรที่ถูกดึงดูดความสนใจก็กระโดดพุ่งเข้าไปหาทันที แต่เมื่อผู้ชายคนนั้นเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็พบว่าลูกมังกรกินหนูไปแล้วครึ่งตัว คราวนี้เหล่าหนูคงแย่แน่ๆ หลังจากกินอิ่มหนำสำราญแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็พาลูกมังกรออกไปข้างนอก และเริ่มสอนมันบิน ในไม่ช้าด้วยความช่วยเหลือจากผู้ชายคนนั้น ลูกมังกรก็บินได้สำเร็จ ตอนแรกผู้ชายคนนั้นดีใจมาก แต่เมื่อเขาเห็นลูกมังกรเดินจากไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เขาก็เริ่มรู้สึกเศร้า ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ฝ่ามือ รอยประทับบนมือของเขาเปล่งแสงประหลาดออกมา ขณะที่ผู้ชายคนนั้นจ้องมองแค่ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ มันยังเป็นลูกมังกรตัวเล็กยาวไม่ถึง1 เมตร เพิ่งจะหัดบินได้ด้วยความช่วยเหลือจากชายคนนั้น แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ เมื่อลูกมังกรบินขึ้นไปเหนือก้อนเมฆ มันกลับเติบโตอย่างรวดเร็วเหลือเชื่อ ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีก็เติบโตกลายเป็นมังกรยักษ์ย้ายกว้าง100 เมตร มังกรที่แปลงร่างใหม่บินวนอยู่บนท้องฟ้าหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปพันปีก่อน ผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากเกินไป เหล่าอัศวินจึงก่อสงครามแย่งชิงอำนาจกัน มังกรทั้งหมดถูกสังหารจนเกือบหมดสิ้น อัศวินหัวโล้นคนหนึ่งฉวยโอกาสขึ้นเป็นกษัตริย์ อัศวินที่รอดชีวิตได้ต้องหลบหนีเข้าไปในป่าลึก หวังว่าสักวันหนึ่งจะโค่นล้มกษัตริย์หัวโล้นได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งขโมยไข่มังกรออกมาจากวัง แต่ไม่นานนักเธอก็ถูกจอมเวทแห่งความมืด ซึ่งเป็นสมุนของพระราชาใช้เวทมนต์กักขังเธอไว้ในเปลวเพลิงอันร้อนแรง จอมเวทบังคับให้หญิงสาวส่งมอบไข่มังกร เมื่อหญิงสาวรู้ตัวว่าหนีไม่พ้นเธอจึงร่ายมนต์ยาวเหยียดและส่งไข่มังกรออกไป บังเอิญชายคนหนึ่งที่กำลังล่าสัตว์อยู่ได้พบเห็นเข้า โดยไม่รู้เลยว่าหลังจากเก็บไข่มังกรได้ โชคชะตาของชายคนนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างพลิกผัน คืนหนึ่ง ขณะที่เขาเดินผ่านร้านขายเนื้อที่หัวมุมถนน เขาพบว่าเจ้าของร้านกำลังถูกคนลึกลับซักถามด้วยความรุนแรง เขาเห็นเจ้าของร้านถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมหลังจากบอกที่อยู่บ้านของเขาไป ชายคนนั้นจึงหลบอยู่ใต้โต๊ะข้างๆทำให้ไม่ถูกสัตว์ประหลาดลึกลับพบ รอดมาได้หวุดหวิด เมื่อรู้ว่าที่อยู่บ้านของเขาถูกขาย ชายคนนั้นรีบวิ่งกลับบ้านทันที เขาต้องการกลับไปเตือนลุงให้หนี แต่ทว่าขณะที่เขากำลังวิ่งกลับ มังกรตัวใหญ่ก็คว้าตัวเขาขึ้นมา ปล่อยผมลง ตอนนี้คุณอยู่ในอันตราย ฉันจะไปเตือนลุงของฉัน สายไปแล้ว เธอทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์ แต่ผู้ชายที่เอาแต่คิดจะกลับไปช่วยลุงไม่คู่ควร พยายามหนีหลายครั้ง มังกรทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เหวี่ยงเขาไปกองฟาง ทำให้ฉันลำบากจริงๆ แต่ทว่าเมื่อเขาวิ่งกลับบ้านด้วยความเร็วเต็มฝีเท้า เขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้า คุณเชื่อหรือไม่ว่าชายคนนี้ที่เกือบตกจากหลังมังกรจนตาย คืออัศวินมังกร โชคดีที่ในช่วงเวลาคับขัน มังกรใช้กรงเล็บอันแหลมคมคว้าตัวเขาไว้ได้ทัน แต่ชายคนนั้นกลับเอาแต่คิดจะกลับไปช่วยลุงของเขาที่กำลังตกอยู่ในอันตราย มังกรก็เลยจนปัญญา ผมทำได้แค่โยนเขาลงบนกองฟาง มังกรก็ร่อนลงตามมา แต่เมื่อเขาวิ่งกลับบ้านสุดชีวิต ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว ลุงของเขาถูกฆ่าตายไปแล้ว เขาร้องไห้ฟูมฟายอยู่บนร่างของลุง มังกรเดินเข้ามาปลอบเขา ด้วยความโกรธเขาโทษมังกรว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ต่อให้ไม่มีฉันเขาก็ต้องตายอยู่ดี ไม่ฉันช่วยเขาได้ ไล่มันไปด้วยความโกรธ ไปให้พ้น ออกไปให้ห่างจากฉัน เมื่อเห็นชายหนุ่มเด็ดเดี่ยวเช่นนั้นมังกรจึงหันหลังกลับและหายไปในอากาศ อย่างไรก็ตามขณะที่ชายหนุ่มมองดูร่างของลุง ตอนที่ฉันกำลังจมอยู่กับความเศร้า ชายมีหนวดคนหนึ่งก็มาที่นี่ เขาไม่ลังเลเลย ที่จะจุดไฟเผากระท่อมหลังนี้ แล้วก็พาชายคนนั้นออกไปจากที่นี่ เขาให้ชายคนนั้นเรียกมังกรกลับมา ผมยังไม่รู้ว่าหล่อนอยู่ที่ไหนเลย หล่อนไม่ได้ยินที่ผมเรียกหล่อน ฉันรู้ว่ามันอ่านใจคนได้ เรียกมังกรของนายมาสิ แต่หนุ่มหล่อมีหนวดเริ่มใช้พลังจิตเรียกมังกรยักษ์ ซาฟิร่าเธอหาพวกเราเจอไหม มังกรยักษ์ย้ายอ่านใจชายคนนั้นได้อย่างรวดเร็วและหาตำแหน่งของพวกเขาเจออย่างแม่นยำบินมาหาพวกเขาทันที มังกรยักษ์ย้ายรู้สึกได้ถึงชายมีหนวดแปลกหน้าข้างๆทันทีฉันตกใจมากรีบดื่มนมไปหลายขวดเพื่อให้หายตกใจ นมแอปเปิลพีดีสินค้าดีๆจาก0455มังกรไม่ได้เป็นมิตรกับเขาเมื่อรู้ว่าเป็นพวกเดียวกันมันจึงลดความระแวงลงเมื่อเห็นมังกรที่แข็งแรงเช่นนี้ชายหนวดจึงอดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปสำรวจรูปร่างกำยำแขนขาแข็งแรง มน่าจะขายได้ราคาดีนะ ล้อเล่นหน้าสรุปก็คือมันเป็นมังกรหนุ่มที่แข็งแรงเขารู้เรื่องมังกรอยู่บ้าง จากนั้นเขาก็บอกชายคนนั้นว่าถ้าหาอัศวินที่รอดชีวิตคนอื่นๆ เจอก็จะสามารถปราบคนที่อยู่เบื้องหลังการฆ่าลุงของเขานั่นก็คือพระราชาได้แต่ชายคนนั้นต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาก่อนจากนั้นพี่เคราใหญ่ก็เริ่มฝึกฝนความสามารถในการต่อสู้ของหนุ่มน้อยรูปหล่อแล้วสอนวิชาควบคุมมังกรให้เขา นายควรตั้งใจให้ดี ในไม่ช้าภายใต้การแนะนำของชายมีเคราชายคนนั้นก็สามารถรวมร่างกับมังกรได้ หลังจากไร่คาถาดวงตาของชายคนนั้นก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อที่จะแบ่งปันการมองเห็นกับมังกรศักดิ์สิทธิ์นายคิดว่ายังไงบ้าง ไม่มีอะไรหรอก ดูนี่สิ แต่ไม่นานเขาก็เห็นเงาร่างสองร่างในป่ากำลังมุ่งหน้าไปหาหูเมื่อเห็นเพื่อนตกอยู่ในอันตรายวิ่งเร็ว เสี่ยวซุยรีบขับมังกรพุ่งลงไปในป่ากรงเล็บขนาดใหญ่เตะก้อนหินลงมาจากหน้าผาชายคนนั้นตกใจจนตัวแข็งทื่อในทันทีโชคดีที่ไม่ใช่ฉันที่ตกลงไปแต่นี่ยังไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด ทันใดนั้นมังกรก็กางปีกขนาด100 เมตรออกและพุ่งโฉบลงไป ชายที่ขี่หลังมังกรเพียงแค่ไร่มนต์ ในวินาทีต่อมาดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีแดงเขาสามารถมองเห็นในสิ่งที่มังกรเห็นได้แต่ไม่นานเขาก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติมีร่างประหลาดสองร่างกำลังมุ่งหน้าไปโจมตีชายคราวในป่าบรอม เมื่อเห็นเพื่อนตกอยู่ในอันตรายเสี่ยวซั่วจึงขับมังกรพุ่งลงไปในป่าพวกมันเคลื่อนไหวช้าลงเพราะมีสิ่งกีดขวางทันใดนั้นบุคคลลึกลับก็พุ่งลงมาจากที่สูง และลากเสี่ยวซุยลงมาจากหลังมังกร มังกรยักษ์ย้ายบังเอิญชนเข้ากับกิ่งไม้ข้างๆและตกลงกระแทกพื้นอย่างแรงชายชุดดำที่น่ากลัวกระโดดขึ้นไปบนตัวเสี่ยวซุยกำลังจะลงมือ ในช่วงเวลาคับขันเสี่ยวซุยไร้คาถากิ่งไม้ด้านบนก็ยกชายลึกลับขึ้นทันที เสี่ยวซุยรีบวิ่งไปดูอาการบาดเจ็บของมังกรยักษ์โดยไม่ทันสังเกตเห็นอันตรายที่แฝงตัวอยู่ข้างหลังโชคดีที่ในช่วงเวลาคับขันชายหนวดได้ยื่นมือเข้ามาช่วยและจัดการกับคนประหลาดลึกลับได้อย่างรวดเร็ว หนุ่มน้อยจึงได้ตระหนักว่าชายหนวดไม่ใช่คนธรรมดาหลังจากพ้นขีดอันตรายแล้วชายหนวดและพวกเขารีบนำสมุนไพรมาพอกที่ปีกของมังกรที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บขณะเดียวกันชายหนวดก็ได้ตักเตือนหนุ่มน้อยอย่างเข้มงวดต้องปกป้องมังกรของตัวเองให้ดี และจากพฤติกรรมต่างๆของชายหนวดเมื่อครู่เสี่ยวซุยก็ค้นพบความลับที่เขาปิดบังไว้ตลอดที่แท้ชายหนวดก็เคยเป็นอัศวินมังกรมาก่อนแต่มังกรของเขาถูกอัศวินมังกรคนอื่นฆ่าตายโดยใช้ดาบแดงเล่มนี้ในมือเขานี่แหละดาบนี้เรียกว่าเอ เซโร ดาบเล่มนั้นใช้สำหรับสังหารมังกรเพื่อแก้แค้นชายมีเคราได้แย่งดาบของอัศวินมังกรแล้วแทงเข้าไปที่หัวใจของเขา เพราะเขาตาย มังกรของเขาก็เลยจากไปพร้อมกับเขาด้วย นั่นเป็นมังกรตัวสุดท้ายนอกจากมังกรของพระราชา ตั้งแต่นั้นมา ชายมีเคราก็จมอยู่กับความรู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดครั้งใหญ่ จนกระทั่งเสี่ยวซ้วยและมังกรปรากฏตัวขึ้น ความหวังที่จะต่อต้านพระราชาของเขาก็ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง บัดนี้ยุคแห่งอัศวินมังกรได้กลับมาอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน จอมเวทปีศาจเพื่อที่จะจับเสี่ยวซ้วย เขาใช้ผู้หญิงที่ถูกจับได้ว่าขโมยไข่มังกรสร้างความฝัน เสี่ยวซ้วย ฉันคืออาเรียเจ้าหญิงแห่งเอลลัสเรีย พวกเราต่างเป็นพันธมิตรของวาเดน นายเป็นคนเดียวที่ช่วยฉันได้ ฉันจะหานายเจอได้อย่างไร ดูก้าขังฉันไว้ในคุก ทันทีที่เสี่ยวซ้วยตื่นขึ้นเขาก็เก็บข้าวของเตรียมตัวออกเดินทางไปช่วยเจ้าหญิง แม้ว่าชายหนวดจะพยายามห้ามปรามว่านั่นคือกับดักของจอมเวทแห่งยมโลก เสี่ยวซ้วยยังคงยืนกรานที่จะไป การเลือกความกล้าหาญนั้นไม่ผิดแต่บางครั้งก็ต้องการความเฉลียวฉลาดมากกว่า Eragon ฟังฉันนะ ผมจะไม่ยอมให้ตัวเองต้องอับอายเหมือนนาย เธอไม่เข้าใจแก่นแท้ของการเป็นนักรบมังกรหรอก ฉันจะช่วยเธอเอง ได้โปรดอย่าห้ามฉันเลย ซาฟิรา ฉันคือนักรบมังกรตอนนี้จะออกเดินทางแล้ว แต่มังกรของเขาก็ได้แค่สยายปีกออกเดินทาง ชายคนนั้นไม่สนใจคำทัดทานขี่มังกรของเขาพุ่งตรงเข้าไปในอันตราย ไม่นานเขาก็พบกับคุกใต้ดินที่เจ้าหญิงถูกขังอยู่ แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจที่จะลงมือด้วยตัวเอง เพราะมังกรนั้นดูจะสะดุดตาเกินไป ถึงแม้ว่ามังกรจะย้ำว่าการร่วมมือกันจะทำให้แข็งแกร่งขึ้น แต่เขาก็ยังคงปฏิเสธมังกรศักดิ์สิทธิ์และแอบลอบเข้าไปในปราสาทเพียงลำพัง ในไม่ช้าเขาก็ใช้สายตาของมังกร มองทะลุผ่านสิ่งกีดขวางทั้งหมด และพบห้องขังของเจ้าหญิงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเสี่ยวซุยมาถึง เจ้าหญิงรีบเตือนให้เขาหนีไป แต่มันก็สายเกินไปแล้ว จอมเวทยูหมิงปรากฏตัวขึ้นด้านหลังพวกเขาทั้งสอง เขาประหลาดใจที่เสี่ยวซุยหลงกลได้ง่ายๆ เสี่ยวซุยที่โมโหจัดพุ่งเข้าไปโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ใครจะรู้ว่าอีกฝ่ายจะใช้ skill วาบหลบได้อย่างง่ายดาย จอมเวทที่ถูกยั่วโมโหก็ไม่ปล่อยเขาไป เตรียมใช้ท่าไม้ตายจัดการเขา ใครจะรู้ว่าในช่วงเวลาคับขัน ชายหนวดเคราที่มาถึงทันเวลาเข้ามารับการโจมตีแทนเสี่ยวซุย เสี่ยวซุยที่โกรธจัดขว้างดาบสังหารมังกรใส่จอมเวทแห่งยมโลก แต่ใครจะรู้ว่าอีกฝ่ายรับการโจมตีได้อย่างง่ายดาย แต่เหล่าร้ายมักหนีไม่พ้นโชคชะตาที่ต้องตายเพราะพูดมาก วินาทีต่อมาหนุ่มหล่อจัดการมันได้ในทีเดียว ส่งมันไปเกิดใหม่เลย ผู้หญิงที่ถูกควบคุมก็ได้สติกลับมา มังกรยักษ์ย้ายก็พังกำแพงเมืองเข้ามาในตอนนั้น บินเข้ามา พลังต่อสู้ของมังกรยักษ์ย้ายก็สุดยอดมาก จัดการทีละคนเลย ที่นี่อยู่ไม่ได้นานแล้ว ทุกคนรีบปีนขึ้นไปบนหลังมังกรยักษ์ แล้วรีบออกจากปราสาทไปอย่างรวดเร็ว เมื่อไปถึงที่ปลอดภัยแล้ว หนุ่มน้อยร่ายมนต์พยายามใช้เวทมนต์รักษาชายคราว แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เขายังเด็กเกินไป พลังยังไม่มากพอที่จะช่วยชีวิตชายคราวได้ สิ่งสุดท้ายที่เขาทำได้เพื่อชายคราว แค่ให้เขาตายอย่างมีเกียรติ ในฐานะอัศวินมังกร ชายคราวได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายบนหลังมังกรสมใจ หลังจากนั้นทั้งสองก็ฝังชายคราวอย่างดี มังกรพ่นลมหายใจเยือกแข็งห่อหุ้มเขาไว้เป็นน้ำแข็ง เพื่อให้เขาเป็นอมตะตลอดไป หลังจากชายคราวตาย หนุ่มน้อยก็สืบทอดเจตนารมณ์ที่จะโค่นล้มกษัตริย์ของเขา ทั้งสองคนกับมังกรหนึ่งตัวก็ออกเดินทางไปยังวาเดนทันที อย่างไรก็ตามระหว่างทาง องค์หญิงที่โดนแม่มดาวแอบวางยาพิษไว้ก่อนหน้านี้ก็เกิดอาการกำเริบและหมดสติไป ทันใดนั้นมังกรก็สัมผัสได้ว่ามีคนสะกดรอยตามจึงไล่ตามไป ไม่นานมันก็จับชายผู้แอบสะกดรอยตามกลับมาได้ เจ้าหมอนี่แอบสะกดรอยตามพวกเรามา ลุกขึ้นมา ชายคนนั้นอธิบายว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ และยังสามารถพาเสี่ยวซุยและคนอื่นๆ ไปยังเทือกเขาที่วาเดนอยู่ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเสี่ยวซุยถามเขาว่าทำไมถึงช่วยพวกเขา ชายคนนั้นบอกว่าครอบครัวของเขาถูกพระราชสังหารตั้งแต่เขายังเด็ก ดังนั้นเขาจึงต้องการแก้แค้นเช่นกัน นายควรลองเชื่อใจฉันอัศวินมังกร สิ่งที่นายควรขอไม่ใช่แค่ความคิดเห็นของฉันคนเดียว หลังจากได้รับคำแนะนำจากชายคนนั้น พวกเขาก็พบฐานของผู้รอดชีวิตคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว เสี่ยวซุยและคนอื่นๆ พบฐานของผู้รอดชีวิตกลุ่มอื่นในไม่ช้า เมื่อเห็นมังกรมาถึง ใบหน้าของผู้รอดชีวิตเริ่มฉายแววแห่งความหวัง ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งจอมเวทแห่งยมโลกก็กำลังรวมพลกองทัพยักษ์เพื่อโจมตีฐานของฝ่ายต่อต้านอย่างเต็มกำลัง เสี่ยวซุยและมังกรสวมชุดเกราะรอคอยพวกมันอยู่ก่อนแล้ว พี่น้องทั้งหลายสำเร็จหรือตายก็เท่านั้น เสี่ยวซุยควบคุมมังกรพ่นไฟใส่ยักษ์ย้ายที่รุกรานอย่างไม่หยุดหย่อน ในชั่วพริบตาก็เกิดเป็นทะเลเพลิง ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารวาเดนเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ทว่าในเวลานั้นเองก็เกิดเรื่องที่น่ากลัวยิ่งกว่าขึ้น ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกล กองกำลังเสริมนับพันนับหมื่นของศัตรูกำลังหลั่งไหลมาทางนี้ เมื่อเห็นเสี่ยวซุยควบคุมมังกรพ่นไฟทำให้เผ่ายักษ์ย้ายสูญเสียอย่างหนัก จอมเวทแห่งยมโลกก็โกรธจัดจึงเริ่มใช้เวทมนต์ดำเรียกสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าออกมา สับปะรด สับปะรด ทันใดนั้นเงาดำน่ากลัวก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มันคือมังกรยักษ์ที่มาจากเวทมนต์แห่งความมืด ทหารวาเดนรีบยิงธนูพร้อมกัน เล็งไปที่จอมเวทแห่งความมืด แต่กลับถูกมันปัดออกไปได้อย่างง่ายดาย ต่อมาอาจารย์ยูหมิงก็ปล่อยลูกไฟออกไป ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นไม่หยุด มาสิข้าอยากลิ้มรสเลือดมังกร ให้เราจบเรื่องทั้งหมดนี้สักที สงครามระหว่างคนทั้งสองกำลังจะปะทุขึ้น ใครจะไปรู้ว่าลูกไฟของเสี่ยวซุยกลับไม่สามารถทำอันตรายเขาได้เลย อาจารย์ยูหมิงควบคุมมังกรดำให้พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาคับขัน เสี่ยวซุยและมังกรยักษ์ย้ายหมุนตัวพุ่งโฉบลงมาด้านล่างของมังกรดำ เสี่ยวซุยชูดาบสังหารมังกรแทงไปที่ท้องของมังกรดำ แต่มันไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย นั่นมันอะไรกัน เวทมนต์แห่งความมืด บินเข้าไปใกล้ๆหน่อยให้ฉันแทงหัวใจมันได้ ได้เวลาฉีกอกมันแล้ว ไม่นานมังกรทั้งสองก็พุ่งชนกันอย่างรุนแรง มังกรฟ้าโจมตีที่คอมังกรดำอย่างต่อเนื่อง แต่ทว่าขนาดตัวของทั้งสองต่างกันเกินไป การโจมตีของมังกรฟ้าก็เหมือนกับการเกาให้มังกรดำทันใดนั้นมังกรดำก็แค่สะบัดหัวเบาๆก็สะบัดพวกมันออกไปได้โชคดีที่มังกรฟ้าคว้าหลังของมันไว้ได้ทันจึงหยุดได้หลังจากมังกรยักษ์ย้ายปรับสภาพตัวเองได้แล้วก็พุ่งเข้าหานักเวทแห่งยมโลกทันทีแต่ศัตรูกลับกระโดดขึ้นในแนวดิ่งหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายแถมยังตลบหลังพวกมันได้อีกพวกมันพุ่งพลาดแล้วก็ร่วงลงไปตรงๆมังกรดำฉวยโอกาสไล่ตามไปอ้าปากขนาดมหึมาในช่วงเวลาคับขันมังกรน้ำเงินพ่นไฟตอบโต้แต่ก็ยังถูกมังกรดำเจ้าเล่ห์กัดเข้าที่คออย่างจัง ซาฟิร่า กรีดร้อง มังกรฟ้าดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดใช้หางฟาดใส่พญามังกรดำ ในที่สุดก็หลุดพ้นจากการกัดของพญามังกรดำได้ทันใดนั้นมังกรฟ้าก็พ่นเปลวไฟใส่หน้ามัน แล้วฉวยโอกาสหลุดพ้นจากการพันธนาการของพวกมัน แน่นอนว่าจอมเวทแห่งยมโลกจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆเขาขว้างลูกไฟใส่เสี่ยวซ้วยไม่หยุดโชคดีที่ทั้งสองคนหลบได้อย่างหวุดหวิดเสี่ยวซ้วยเข้าใจว่าการหลบหนีต่อไปแบบนี้ไม่ใช่ทางออกเขาเตรียมที่จะตอบโต้กลับแต่ทว่าในขณะที่เขาเริ่มใช้ดวงตามังกร เขากลับพบว่าวิสัยทัศน์ของเขากลายเป็นพร่ามัวเกิดอะไรขึ้น สายตาฉันพร่ามัวไปหมด ไม่ใช่แกแต่เป็นฉัน เสี่ยวซ้วยถึงได้สังเกตเห็นว่ามังกรยักษ์ย้ายมีรูขนาดใหญ่ที่คอที่ถูกมังกรดำกัดบาดแผลนี้ทำให้ข้าอ่อนแอลง มังกรเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆในขณะที่จอมเวทแห่งยมโลกก็ยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องทันใดนั้นเสี่ยวซ้วยก็คิดแผนได้จอมเวทแห่งยมโลกเริ่มการโจมตีรอบใหม่แต่กลับต้องประหลาดใจเมื่อไม่พบร่างของเสี่ยวซ้วยบนหลังมังกร หารู้ไม่ว่าตอนนี้เสี่ยวซ้วยได้ยืนอยู่บนหางมังกรและเตรียมพร้อมโจมตีแล้วเอาล่ะ ทันใดนั้นหางมังกรก็ฟาดออกไปเสี่ยวซ้วยใช้แรงเฉื่อยพุ่งตรงไปข้างหน้าแทงดาบเข้าไปในร่างของจอมเวทยูหมิงแค่นี้เองเหรอ ฉันนึกว่านายจะเก่งกว่านี้นะ ส่งเขาไปโลกหน้าด้วยดาบเดียวเลยหลังจากจัดการจอมเวทยูหมิงได้แล้วเสี่ยวซ้วยที่ไม่มีที่ยึดก็ร่วงลงไปข้างล่างถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเขาต้องตกกลายเป็นเนื้อบดแน่ๆในช่วงเวลาคับขัน มังกรยักษ์ย้ายคว้าตัวเสี่ยวซ้วยที่กำลังร่วงลงมาได้ทันเวลาแล้วใช้ร่างกายของตัวเองปกป้องเสี่ยวซ้วยเอาไว้แน่น ทำให้บาดแผลของตัวเองยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อเห็นมังกรยักษ์ย้ายที่กำลังจะตายเพื่อปกป้องตัวเอง เสี่ยวซุยรีบใช้ตราประทับมังกรเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของมัน แล้วผมก็หมดสติไปเพราะความเหนื่อยล้าล้มลงบนตัวมังกรยักษ์ย้ายแต่เมื่อผมฟื้นขึ้นมาอีกครั้งผมก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามังกรยักษ์ย้ายกลับมาเป็นปกติแล้ว เมื่อได้เห็นมังกรยักษ์ย้ายที่คิดว่าหายไปกลับมาอีกครั้งเสี่ยวซุยตื่นเต้นและกอดมันไว้แน่นต่างภาคภูมิใจที่อีกฝ่ายสามารถปราบจอมเวทแห่งยมโลกได้นับจากนั้นเป็นต้นมาเสี่ยวซุยได้กลายเป็นอัศวินมังกรคนเดียวที่อุทิศตนเพื่อปกป้องประชาชน